น้องพีมกินอะไรคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยค่ะ กินอะไรคะ
กินหมี่เกี๊ยวอะ
หมี่เกี๊ยวเหรอคะ อร่อยไหมคะลูก
ก็อันนี้ด้วย
พี่ภูมิ พี่ภูมิก็กินหมี่เกี๊ยวใช่ไหม แต่ว่ากินแต่เส้นกับน้ำ อร่อยไหมพี่ภูมิ
อร่อย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่ภูมิสวัสดีครับหน่อย
แม่ทำไมมันแข็งอย่างเงี้ย
หืม แข็งเหรอ อ๋อ แบบนั้นถ้าเป็นแบบนั้นเราตักออกก็ได้นะ เอ้า พี่พลอยกินอะไรคะ
กินเกี๊ยวค่ะ
กินเกี๊ยวน้ำเหรอคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย ตักจากไหน
เอาวางไว้ของแม่ก็ได้ พี่น้องสามพี่น้อง สามพี่น้องเขากินข้าวกัน สามพี่น้องเขากินอาหารเช้ากัน กินข้าวเช้ากันนะคะเนี่ย หมี่เกี๊ยว น่าอร่อยอร่อย
อันนี้ของแม่ ของแม่
แม่กินผัก แม่กินผักกับหมูแดง ไม่มีใครกินผักกับหมูแดงเลย น้องพรีม กินเลย ง่อม คำใหญ่เกินไปไหมคะ ได้ไหม ทศพร บุญศรีมา มา มา มา
ไม่เอา
พิชยาบุญศรีมา
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ ใส่ของแม่ก็ได้ เช้าๆ ซดน้ำซุปร้อนๆ นะคะ เด็กๆ
เย็นหมดแล้ว เพราะอากาศหนาว
อากาศหนาว ซดน้ำซุปร้อนๆ นะคะ ตอนเช้านะคะ
แต่แดด
เอาบ๊ายบายหน่อยทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทำอะไรอยู่อะ